กลับมารีวิวแบบ โอ้มาเลนไทน์ซึ่งแม่งผ่านมามีปีแล้ว ฮัลโหลยินดีต้อนรับแบบวาเลนไทน์ เล่นแล้วมีความสุขมากๆนะครับคนโสดก็ขอให้มีคู่ วาเลนไทน์วัน อยู่คนโสด ดูขอนะคนสร้างแบบนี่ล็อก นี่ยูทูบของเขากดกันนะ กด ห้ามโกงใดๆทั้งสิ้น มันทุบบล็อกได้ไหม ไม่เข้าใจไปอ่านข้อหนึ่งมา ดังนั้น ออกไป ออกไป ออกไปแล้ว อ๋อ ว่า แล้ว ว่าแล้วอ๋อ ฝันบ้าอะไรแปลกมากๆ แปลกมาก วันนี้วันวาเลนไทน์นี่นะเรามีนัดกับแฟนด้วยนะ ลืม ไปข้างนอก ไปข้างบน ดีกว่า จะไปหาแฟนอ่ะ กูมีแฟนอ่ะ มีแฟนไหม ที่นี่ ที่นัดนั่นอยู่ไกลมากรถคนเต็มตัวไปแล้ว โอ้ยเอาขึ้นเหรอ เอาของแป๊บ จะหาแฟนคนอื่นมาข้างนี้ได้เหรอ ขอแฟนแล้วเนี่ยเป็นคิวมันเตอร์ชัด เขาเอาเป็นทางโย่เดี๋ยวเราเปิดมันจะลองปิดนะ โอ้โห กดดูหนึ่งใช่ไหม เราต้องผ่านอุปสรรคต่างๆไว้ให้ได้ อย่าลืมหาดอกไม้ข้างทางไปให้ ครบด้วยล่ะ ครับ กูจะมีก็ครบมึงแหละ อันนี้ก็ ไปดูถูกถือดอกไม้ไว้ได้ถือดอกไม้ เดี๋ยวเราไปดูกัน ระวังแฟนเรานะต้องไปให้ตรงเวลาล่ะ กูเป็นแฟนที่ไหนวะ ก็ใจด้วยครับ หัวเราะหัวเราะ คิดแผนที่ช่วยได้ละเขาบอกว่าห้ามต่อบล็อกที่สองก็ห้ามทุบบล็อกเลย เขาบอกแค่ห้ามทุบบล็อกแต่เขาไม่ได้บอกว่าห้ามต่อบล็อก เชี่ยโคตร โคตรโกงบอกเลย ตกหอดอกไม้ข้างทางบ้านแล้วทำไม ทำแล้ว เขาต้องต่อบล็อกไปแล้วแหละ แต่มันไม่ตกเลยจ้ะ ในฐานะเขาเป็นคน บอกเลยผมมันจิตโคตรต่ำจิตต่ำมาก จิตผมมันต่ำชัด อย่าตกเลยอย่าตกเลยอย่าตกเลย แมงวันหาพวกเนี่ยไอ้เหี้ยแมงวันแม่งเข้าจมูก แมงวันแม่งติดจมูกกูอีกโอ้ยเหี้ย มาคิวคนโสดกูน่าจะโดนคิวเนี่ย อ้ายหัวร้อน มาดอกไม้เป็นกาแฟ แล้วไปไหนต่อวะ ไปทางนู้นเหรอ ไม่ใช่ ไปเหรอต่อบล็อกแม่ง บล็อกไปหมดแล้วจ้า โอ้โห มันไปไกลขนาดไหนเนี่ย ไฟมันไหนครับ กูจะขึ้นไปยังไง อ๋อ มานี่แล้วมั้ง แล้วก็ต่อไปสักนิดนึง มาเลย มาเลย แฟนมันก็ ขยันมากเลยเนี่ย ถ้า แฟนจะขนาดนี้นะ กล่องไม่เต็มเลย คนหลอกดาว คนหลอกดาวอีกกล่องแล้ว ตรงนี้ กล่อง ตกหนึ่งอัน ตกหนึ่งอัน ตกปุ๊บ โคตรอร่อยเลย เดี๋ยวดอกไม้เป็นเลยขึ้นมา ได้ปะโอ้โห สุดยอดเลยโอ้โห TNT เห็นแค่นี้ก็รู้ชะตากรรมแล้วว่าจะต้องตาย แบบนี้บอกตรงไม่ได้หรอกนะครับ แบบหัวร้อนโอ้หัวร้อนแล้ว โคตรเจ้าหัวร้อนเลยบอกตรงเลย หัวร้อนมาก ผมไม่ได้ระเบิดนะ อะไร ไม่เห็นแล้ว ไม่ชัด วิ่ง สู้ฟัด สู้สู้ต้องผ่านได้แน่ ไม่ถามสุขภาพกูสักคำ แล้วบอกว่า ต้องผ่านแน่แน่เออ ต้องผ่าน ไม่ระเบิดด้วย แต่กำลังตกแล้ว ก่อนรถไฟไอ้เลิฟอยู่อะไรนะ อ๋อให้กด โจ๊ะ ไปหาเมียที่สุดไปหาเมียสุดที่รักกันเถอะ ยาวมันก็ สั้นนะครับ ทางนี้เปล่าวะ แฟนจ้าฉันมาแล้วจ้ะ จากวันเลยนะเรามีดอกไม้ให้ เฮ้ย แต่ตอนนี้ดิ ไปถึงที่สุดดิ ประมาณนี้ รีบไป ผมช้าๆครับผมไม่ได้ไปขันโยก หรือว่าทำไมแน่ กุญแจอะไรนะ อะไรอ่ะ กุญแจกับดอกไม้เหรอ มีอะไรอ่ะมันก็ไม่มี เขาจะให้ผมทำอะไร ได้ผมทำอะไรอ่ะ ทำไม่ได้ ไม่ไปทำอะไรโอ้โห มีไฟฟ้าเหรอ ไปแล้วไป เพื่อเมียกูทำได้ ไม่ทำเลยไม่ทำเลย รอดเว้ย ไม่ได้แอมกูหรอก ก็จะว่าได้ แฟนจ๋า เอาดอกไม้มาให้แล้ว ผมไม่ใช่ว่าอยู่หายไปนะ โอ้โหกูจะเสียเวลามาอ่านป้ายทำไมวันนี้ แฟนเสร็จแล้วเออดิ แฟนงอนแน่ๆเลยก็มีแฟนมันกูจะมีแฟนกูจะงอนทำไม ไปไหนอะ ไปทางนี้เหรอ แฟนจ๋ารอก่อนนะเดี๋ยวพี่จะไปหา จุบจุบ แฟนจ๋า แฟนจ๋ามาแล้วจ้า เออ ใครอะ เจ๊ด้วยขอลองคุณด้วยหน่อยเดิน เดทกับคุณหน่อยนะ ไม่เป็นไรดอกไม้ผมนี่ให้พ่อแม่ก็ได้ ไม่ วาเลนไทน์นี้ให้ดอกไม้แฟน หาเรียนให้พ่อแม่ด้วยนะ ขอให้ทุกคนมีความสุขวาเลนไทน์ เย้ความสุขวาเลนไทน์แฟนกูก็ไปเดทคนอื่นแล้ว เย้ เย้เย้ ถ่ายรูปเซลฟี่หน่อย เฮ้เฮ้เฮ้ เฮ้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  เดี๋ยวว่าทิ้ง เย้ เย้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  มันมาอะไรแปลกมากไปหาแฟนต่อดีกว่า เก็บของในกล่อง แล้วกล่องนั้นมีอะไรบ้างนะ อ่ะมัวแต่เข้าก็ขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กด subscribe และกดติดตามในคลิปนี้นะฮะ อันนี้เป็น map ที่ผมเพิ่งเห็นนะฮะ พร้อมออกเดินทางยาว ไอ้เหี้ย คนกูไม่ไหว กูมันแย่ด้วยล่ะ จริงอ่ะ มันรักไปก็ได้นะ โอ้กูทำเลยเหรอ ลองไปกันไหมเปิดมัน เอา ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะฮะแล้วก็เจอกันบ๊ายบายตัวใครตัวมันและไทยวันไทย และนี่กันเลย สำหรับคนเป็นแฟนผมขอแช่ง ให้อกหักไปซะ เกลียดคนเป็นแฟนด้วยบ๊ายบาย